มีคนคอมเมนต์ในโพสต์ของเรา แต่เวลาที่เรากดเข้าไปดู กลับไม่เห็นคอมเมนต์นั้น เป็นแบบนี้จะแก้ไขยังไง มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหา Facebook ของเราเนี่ยไม่ขึ้นคอมเมนต์ หรือว่าเวลาที่เรากดเข้าไปดูคนที่มาคอมเมนต์โพสต์ของเราน่ะ มันไม่เจอคอมเมนต์นั้นนะคะ ซึ่งมีมีวิธีแก้ง่ายๆเลยทุกคน อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ Facebook จากนั้นพอเราเข้ามาที่ Facebook เนาะ เราก็เข้าไปที่โพสต์โพสต์ที่มีคนคอมเมนต์ หรือไม่ก็ไปที่อ่าการแจ้งเตือนที่ว่ามีคนคอมเมนต์โพสต์ของเรานะคะ ไหนเนาะการแจ้งเตือนเนี่ยนับหาหาก่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่มันหายไปแล้วหรือเปล่าเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาโพสต์ก่อนนะคะ สักครู่ เอาโพสต์ โพสต์นี้ก็ได้ อ่ะอ่ะอ่ะโพสต์นี้นะคะ เราก็กดไปที่คำว่าแสดงความคิดเห็น แล้วทีนี้ ทีนี้มันจะเห็นแค่นี้เนาะ ปรากฏว่าเวลาที่เรากดเข้ามาที่โพสต์น่ะ มีคนแสดงความคิดเห็นของเราอยู่ สองสาม คน แล้วมีอีกสองคนที่มันไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ให้เราทำแบบนี้เลย ทุกคนเห็นคำว่าเกี่ยวข้องมากที่สุด ทุกคนเห็นคำว่าเกี่ยวข้องมากที่สุด ให้ทุกคนลองแตะเข้าไปค่ะ แล้วทีนี้นะคะ มันจะมีคำว่าซ่อนโดยคุณ แล้วก็ใหม่ล่าสุดและความคิดเห็นทั้งหมด ให้ทุกคนเลือกเป็นความคิดเห็นทั้งหมด เนี่ย แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นความคิดเห็นทั้งหมดเลย อืม เราก็จะเห็นความคิดเห็นทั้งหมด ที่มันแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเรานะคะ ส่วนสำหรับท่านใดที่ทำแล้วมันยังไม่เห็นอีกก็อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะลบความคิดเห็นไป หรือไม่ก็ Facebook เกิดปัญหานะคะ มันอาจจะแก้ได้แค่บางเครื่องเท่านั้น สำหรับวันนี้ Raiwin YouTube ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ